เปิดแล้วร้านอาหารฮักสมุยสาขาสองที่มูลามาติเรนโบว์วิลเลจตลิ่งงาม เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเจนจิตราตันติการ เจ้าของร้านอาหารฮักสมุย ได้เปิดให้บริการร้านอาหารฮักสมุยสาขาสอง ชื่อฮักสมุยฮัท ตั้งอยู่ภายในมูลามาติเรนโบว์วิลเลจ หมู่บ้านการเรียนรู้ด้านศิลปะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและเด็กๆ ที่เข้ามาใช้บริการภายในมูลามาติเรนโบว์วิลเลจ เพื่อเรียนรู้งานด้านศิลปะ ที่มีให้เด็กๆได้เลือกฝึกทักษะ พร้อมทั้งเรียนรู้ที่หลากหลาย สำหรับการเปิดร้านอาหารฮักสมุยฮัท ได้เปิดจำหน่ายอาหารที่นิยมและขึ้นชื่อของร้านอาหารฮักสมุย สาขาบางปอ ได้แก่ ไก่ย่างฮักสมุย ที่มีความอร่อย และมีรสชาติที่หอมและนุ่ม นอกจากนี้ยังมีพิซซ่ารูปหัวใจที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านฮักสมุยที่หาทานได้ที่เดียว โดยได้นำมาจำหน่ายที่ร้านอาหารฮักสมุยสาขาสองด้วยเช่นกัน ลิ้มรสชาติของหอยตลับที่ต้มกับน้ำมะพร้าวอ่อน ซึ่งเป็นเมนูที่หาทานยาก มัสมั่นไก่แสนอร่อย พร้อมด้วยของทานเล่นสำหรับเด็กๆ รวมถึงเครื่องดื่มคลายร้อนหลากหลาย เมนูมีให้เลือกคลายร้อนมากมาย
สวัสดีค่ะ แจนนะคะ เป็นเจ้าของร้านฮักสมุยค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวดีนะคะ ว่าเราเปิดสาขาที่ สอง แล้วตรงนี้เลยค่ะ ชื่อว่าฮักสมุยฮัทนะคะ อยู่ที่มูลามาติเรนโบว์วิลเลจอยู่ตรงตำบลตลิ่งงามนะคะ ก็ที่นี่เราจะเป็นสาขาที่เป็นสาขาที่เล็กลงหน่อย แต่ว่าเราก็ยังจะมีเมนู signature นะคะ อย่างเช่นไก่ย่างของฮักสมุย แล้วก็มีพิซซ่าที่เป็นพิซซ่ารูปหัวใจที่เป็น signature ของร้านเรานะคะ มีมัสมั่นไก่ด้วยค่ะ ที่มาจะเสิร์ฟพร้อมข้าวหรือว่าจะเป็นแป้งนานก็ได้อะค่ะ อันนี้เราก็จะมีมีเป็น option ให้เลือกหลายแบบนะคะ เรายังมีของทานเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆ สามารถทานได้เลยค่ะอาจารย์ขอฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปฮักสมุยสาขาแรกนะคะ จะอยู่ที่หาดบางปอค่ะ สาขาสองอยู่ที่มูลามาติเรนโบว์วิลเลจชื่อฮักสมุยฮัทค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมลเทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน